ดีดี้ชี้เป้าเจ้าเด็ดแล้วค่ะคุณผู้ชมใครชื่นชอบลูกชิ้นชุบแป้งทอดพลาดไม่ได้นะเพราะพาไปชี้เป้าของถูกและของอร่อยนะของป้าแหม่มค่ะสูตรเด็ดสืบทอดกันยาวนานถึง 20 ปีอร่อยกรอบไม่เคยเปลี่ยนจริงๆค่ะ ทุกค่ำคืนนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยผู้ที่ชื่นชอบรับประทานลูกชิ้นชุบแป้งทอดกรอบๆร้อนๆลงไปทอดแบบนี้กับน้ำจิ้มรสชาติไทยแท้ดั้งเดิมนะก็ต้องแวะเวียนมาที่ร้านป้าแหม่มร้านนี้นี่แหละค่ะ นางสาวเบญจมาศแก้วอูหรือว่าป้าแหม่มเนี่ยนะคะวัย 57 ปีเจ้าของร้านเนี่ยก็เล่าถึงลูกชิ้นชุบแป้งทอดของที่ร้านนะคะจะเป็นลูกชิ้นหมูนะคะหรือไม่ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อ1ลูกนะนำมาหั่นออกเป็น4ส่วนค่ะส่วนลูกชิ้นปลาก็มีขายเหมือนกัน1ลูกเนี่ยเขาเอามาหั่นเป็น3ส่วนนั่นเองแล้วก็เอามาชุบแป้งทอดลงน้ำมันในกระทะที่ร้อนจนเดือดจากเตาถ่านหอมๆลูกชิ้นนี้นะคะมันก็จะกรอบนะทานคู่กับน้ำจิ้มรสชาติไทยแท้ที่มีความเปรี้ยวนำหวานเผ็ดตามโอ้โหคุณผู้ชมมันอร่อยนัวจริงๆนะ ป้าแหม่มเจ้าของร้านเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าเขาสืบทอดการขายลูกชิ้นชุบแป้งทอดเนี่ยมาจากรุ่นคุณแม่แล้วนะคะที่เคยเดินเร่หาบขายในตัวเมืองมาตั้งแต่ราคาไม้ละ1บาทยาวนานถึง50 ปีจากนั้นก็มารับช่วงขายต่อกว่า 20 ปีแต่ได้ปรับราคาขึ้นเป็นไม้ละ2บาทราคานี้มาจนถึงปัจจุบันเลยละค่ะ ซึ่งเหตุผลนะคะที่ไม่ปรับขึ้นราคาจากไม้ละ2บาทเนี่ยป้าแหม่มเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าแม้จะได้กำไรต่อไม้น้อยนะคะแต่อาศัยปริมาณมากค่ะเน้นขายแบบเยอะๆนะคะก็ทำให้พออยู่ได้มีเงินพอที่จะเอามาลงทุนแล้วก็เอามาใช้จ่ายในแต่ละวันค่ะ ทีนี้เรามาดูยอดขายค่ะเฉพาะลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะโอ้โหคุณผู้ชมขายได้วันละประมาณ 1,000 ไม้นะคะต้องมีแน่ๆไม่รวมลูกชิ้นทอดราคาไม้ละ5บาทก็เอามาขายเสริมเหมือนกันเนี่ยเห็นแบบนี้แล้ว ใครที่ชอบลูกชิ้นทอดเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆนะคะไปกันได้ค่ะพิกัดร้านลูกชิ้นชุบแป้งทอดป้าแหม่มนะคะเขาจะจอดขายบริเวณหน้าประตูค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชฝั่งโรงเรียนจ่านกร้องถนนพระร่วงจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมลองไปชิมดูนะคะว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือแล้วก็อร่อยกับสมกับการเป็นสูตรเด็ดที่สืบทอดกันมาอย่างรุ่นสู่รุ่นยาวนานกว่า 20 ปีหรือเปล่าก็ไปปักหมุดอุดหนุนกันได้ค่ะ
มันมีไก่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ